เสียงหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าถึงเรื่องนิพพิทาญาณนะคะ สังขารุเปกขาญาณ ถึงปฏิทานท่านผู้เฒ่าตอนที่สองค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็ขอได้โปรดทราบ ว่าการศึกษาพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ศึกษากันมาครบแล้วทุกอย่าง คือหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตร ศึกษาจบแล้ว แล้วก็สองกรรมฐานสี่สิบ ศึกษาจบแล้ว การศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมา ก็ถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ ขอประทานอภัย จะคิดว่าผมอวดไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้อวดแต่ถ้าว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่ง เพื่อการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอน ในกรรมฐานทั้งสองประการคือมหาสติปัฏฐานสูตร และกรรมฐานสี่สิบครบ ในประเทศเรายังมีอยู่ แต่ได้ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้าง สอนกันครบแบบนี้ทำไมจึงสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้ วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงสอนมา ถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคำสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตาม สอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวจรทั้งหลาย เพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบถ้วน ดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้า เรื่องคนบางท่านศึกษามาอย่างใดอย่างหนึ่งและเราก็ศึกษาโดยเฉพาะน้อยๆไม่ครบถ้วน ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติแต่บอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเรา เราก็จะหาว่าของเขาผิด บางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ให้อภัยอะไรไม่ได้ เออการปฏิบัติเพื่อกรรมฐาน จะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่าง แต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้นั้นจะสูงหรือว่าจะต่ำ อย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาอรหัง บางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทโธดีกว่า สัมมาอรหังสู้ฉันไม่ได้ แต่พวกคณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาอรหังของฉันน่ะดีกว่า พุทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้ บางแต่บางท่านก็บอกว่าพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดีไม่ทันสมัย สู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไง ถ้าเราไม่ศึกษาหรือไม่ศึกษากันให้ครบ เราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดกันฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราศึกษากันให้ครบจริงๆก็จะเห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบและแบบอื่นก็ไม่มีใครผิด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน สัมมาอรหัง ดูในติปิโสบทต้น ก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ยุบหนอพองหนอเอาคำเฉพาะคำมายุบหนอพองหนออันนี้เป็นอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับที่วัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอก นี่ถ้าเราไม่ศึกษาให้ครบเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้ว ดวงแก้วในอกนี่มันไม่มี สอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เพราะว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสิณ แต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสิณมันก็ชักยุ่ง ก็เลยไปเบ่งกันว่ากสิณเป็นของวิเศษกว่าของกว่าของอื่นแต่ความจริงกรรมฐานทุกกองมีคุณค่าเท่ากัน นี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะและอาการ หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรผิด หรือว่าในมหาสติปัฏฐานสูตร ความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่สิบย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมด นี่การศึกษาถ้าหากว่าเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ อันอย่างนี้น่าสลดใจ นี่จึงให้การศึกษาให้ท่านทั้งหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ใช้อิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจ พอใจเพื่อจะตัดโลภะความโลภหรือราคะความรัก โทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนำในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่าง ความจริงผมอยากจะนำเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษ ในชาตินี้ไม่ใช่ชาติก่อน แล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ ปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ <coughs> เอาเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเข้า แล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้ว การของท่านไม่ได้เหลืออยู่ บันทึกของท่านไม่ได้ประกาศหรือว่าไม่ไม่ได้พิมพ์ขาย เป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพฤติปฏิบัติ แล้วท่านผู้นั้น ถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิด ผมก็คิดว่าไม่ผิด เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไง ก็หากว่าท่านทั้งหลายไม่ลืมมหาสติปัฏฐานสูตร ไม่ลืมกรรมฐานสี่สิบ ท่านทั้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน แต่ได้ว่าสำหรับวันนี้ <coughs> ก็จะไม่ขอนำอะไรมาพูดมากเพราะว่าการศึกษาศึกษากันมาครบแล้ว แล้วข้อปลีกย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชิน และผมเองก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่าท่านพระโยคาวจรทั้งหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <coughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านด้วยกันที่มีอารมณ์ใจดี ที่ผมกล่าวว่ามีอารมณ์ใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สิน มุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความพยาบาทที่มีปรากฏในใจ มุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปคืออำนาจของโมหะ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่ศึกษาในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี้ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <coughs> ที่ผมบอกว่ามีอยู่มากก็เพราะมีไม่หมด ถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ ในเวลานี้ก็มีมากยังเยือกเย็นถึงขนาดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ต่างก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมาก บางท่านหรือว่าหลายท่าน เห็นว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง มีอยู่มากทำตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมว่าว่าดี ส่วนใหญ่นักปฏิบัติของเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูง แต่ได้ว่าอย่าทะนงตน คิดว่าเราเป็นคนดี ถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ กรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกกันว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ นั่นก็คือทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน มีจรณะสิบห้าครบถ้วน เพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้ มี บารมีสิบครบถ้วน เท่านี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบไปแล้วอาการของความโลภไม่มี อาการของเธอแต่ทาการทะเยอทะยานในเพศในลักษณะกามคุณไม่มี อารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มี การที่จะยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มี ที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงแต่เพียงรับฟังไว้เฉยๆดีไม่ดีก็จำไว้เอาไว้เป็นเครื่องข่มขู่คนอื่น ถ้านงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติ ถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลว ไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรก ฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้ว ก็จงปฏิบัติตามเพื่อความละ เราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสำนักดีมาก ผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบรรดาท่านทั้งหลายได้ ว่าอารมณ์ใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้าง บางทีไม่ดำแต่ในจิตมันออกมาข้างนอกก็มี แต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจ ที่บรรดาท่านนั้นหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอย่างน่าชม ขอให้บรรดาท่านนั้นหลายจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม สำหรับพวกเราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสดับมาก ผมจะขอนำตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเรา แต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนื่องในโลกีวิสัยมาก แต่แต่ว่าเธอผู้นั้น ก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษ บุคคลคนนี้ก็คือรัชนี ซึ่งมีอายุเพียงยี่สิบห้าปี รับคำสอนของผมจากที่กรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษ ปีเศษนี่ก็คือเดือนละครั้ง บางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟัง แต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนมยิทธิไปได้ทุกจุด แล้วก็ไปได้แบบแจ่มใส สามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตนได้ทันที ในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนมยิทธิ เช่นเข้าไปในจุดสูงสุด ถ้าบังเอิญมีอารมณ์มัวเธอก็ถอยหลังออก ตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดียวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ผ่องใส เด็กคนนี้มีอายุยี่สิบห้าปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าเป็นฝ่ายธุรการ มีเด็กมีลูกเล็กๆสองคน ที่ยกตัวอย่างนี้ไม่ใช่ถือว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะ ท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมโนยิทธิได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีกำลังมีสามีมีหมดเล็กๆสองคน นอกจากมโนมยิทธิแล้วกำลังใจด้านวิปัสสนาญาณของเธอก็แจ่มใสมาก นี่เธอทำได้ยังไง สามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีภรรยามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแล้วยิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆลูกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจ รักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเสียได้อย่างเด็ดขาด ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เมื่อวานนี้ปรารภเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุยกันในเพล แล้วผมก็พยายามอธิบายถึงความเป็นมาแก่คนทุกคน ถึงจริยาแห่งการปฏิบัติ เธอฟังไปฟังมาเธอก็ร้องไห้ ถามว่าร้องไห้ทำไม เธอก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ แล้วโกรธใครเธอบอกก็ไม่ได้โกรธ เธอถามว่าทำไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ เธอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์ มีความเบื่อหน่าย ถามว่าไม่สงสารลูกสองคนหรือ หรือว่าไม่ไม่ห่วงเธอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูก แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมด ไม่มีความต้องการแม้แต่ลูก สำหรับท่านที่เป็นพระเป็นผู้ชาย ถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีดูที่มีบุตรแล้ว ว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใด ท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็ตามลูกชายก็ตามนี่ท่านมีความรักมาก ยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิต แต่ว่าเด็กเพียงแค่อายุยี่สิบห้าปีมีลูกเล็กๆอย่างราชนี เธอสามารถถอนลูกสองลูกศรที่มาเสียบจิต คืออารมณ์ของความรักในลูกเสียได้ ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกีวิสัยเพื่อเห็นโลกเป็นทุกข์ อารมณ์นี้มันเกิดจากอะไร อารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพพิทาญาณ แต่หากว่าเราจะไปเรียงลำดับในนิพพิทาญาณในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูก เพราะว่านิพพิทาญาณตัวนี้ เลยอารมณ์ในนิพพิทาญาณเก้าที่กำลังศึกษา ว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพพิทาญาณในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กำลังศึกษา อารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารุเปกขาญาณ เมื่อถึงสังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยในขันธ์ห้าได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัว ต้องใช้สัจจานุโลมิกญาณ อนุโลมในอริยสัจ เมื่อใช้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพพิทาญาณของราชนีอีก ต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรภูญาณ เมื่อเข้าถึงโคตรภูญาณแล้วก็ยังไม่เข้าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด ตัดต่อไปอีกจึงจะมีความหมดความอะไรในลูกเพียงเล็กๆเสียได้ งั้นหากว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่า เด็กเพียงแค่อายุยี่สิบห้าปี มีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำ มีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่งขึ้นเช้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัว หาอาหารให้สามีหาอาหารให้ตัวหาอาหารให้บุตรน้อยให้และคนในบ้าน แล้วก็ต้องรีบไปทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทำงานก็ต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง จากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ำกว่าตนมีฐานะ ต่ำกว่าตน เมื่อกลับมาบ้านแล้วก็ต้องพะวักพะวนในการเลี้ยงลูกครับในการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกัน ภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทำไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้น ถ้าเราจะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน มีฉันทะความพอใจ ในการทรงศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์บิดามารดา และท่านผู้มีคุณ มีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจนกระทั่งได้มโนมยิทธิ สามารถท่องเที่ยวไปสู่ภพต่างๆได้ไม่จำกัดภพ อย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็ค้นพบ และก็สามารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอ และแก้ไขอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนั้นมันเลวทรามขึ้นมา นี่เป็นอะไรฉันทะในอิทธิบาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิริยะมีความเพียรบากบั่นไม่ท้อถอย จิตตะสนใจอยู่เป็นปกติ เขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสามารถจะไปได้ ทั้งทั้งที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วง พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลา แล้วก็ วิริยะความเพียรเธอมีอยู่ เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้น จิตตะนะฉันทะวิริยะจิตตะ มีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสา ใช้ปัญญาใคร่ครวญหาความจริง เป็นนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมาก คือเธอรับคำสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์ของบรรดาท่านหลายที่รับฟัง เพราะเธอไม่มีโอกาสเพียงแค่เดือนหนึ่งในสมัยก่อนได้รับฟังเพียงครั้งเดียว อย่างดีก็มารับฟังสามวัน ถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละวันละสี่เที่ยว มีเทปสำหรับฟังมีหนังสือสำหรับดู แต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาสว่าบรรดาท่านหลายไม่มีความดีเพราะผมพูดแล้วว่าท่านหลายมีความดีเป็นที่น่าสรรเสริญ แต่ว่าบางท่านเท่านั้น ที่ยังมีกำลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนด้านของความดีอยู่มาก แม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่พรรษาเดียว เราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทำเพื่อบุญเพื่อกุศล อย่างนี้จัดว่าท่านทั้งหลายเข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระทศพล เพราะนั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดี เอาเป็นแค่เพียงราชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็น เธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องความสงสัยของเรา จะได้ทำจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีที่ตามที่เธอกระทำแต่ก็อย่าลืม ว่าพระของเราที่มีดีอยู่จนกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกเสียทั้งหมด ไม่ปรารภความสุขที่อยู่ในโลกีวิสัยก็มี สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีอารมณ์อย่างนี้ก็มีมาก เป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาควันนี้ไม่สอนอะไร เพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่านั้นเพราะวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้ว แล้วต่อจากนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงใช้หลักวิชาความรู้ในมหาสติปัฏฐานสูตร และในกรรมฐานสี่สิบที่ได้รับฟังและจดจำไว้ได้ ฝึกฝนกำลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี